อย่าอย่าไอ้อย่าอย่าพังบ้านแม่อย่าแม่ขอละ
แม่ แม่หลบไปเดี๋ยวนี้เลยนะแม่
แม่ไม่หลบไอ้จะพังบ้านแม่แม่ไม่ยอม
หลบไปแม่
โอ๊ย พังไปเลยลีลาอยู่ได้
แต่แม่ผมขวางอยู่นะ
พังไปเลยไอ้ไปสิ ลีลาทำไมอะไปสิ
แม่หลบไป
ไม่แม่ไม่หลบ
ไอ้ พังเลย
ไม่
ไอ้ ไอ้ นี่คุณหยุดทำไมเนี่ย
ก็แม่ผมยืนขวางอยู่จูนไม่เห็นหรอ
โอ๊ยแล้วแบบเนี้ยเมื่อไหร่แม่คุณจะยอมสักที
เดี๋ยวผมคุยเอง
โอ๊ย น่าเบื่อจริงๆ คุณจำไว้เลยนะไอ้ถ้าคุณไม่ได้ที่ดินผืนนี้มา เราเลิกกัน
จูนจูนเดี๋ยวก่อนสิจูน เป็นพ่อแม่เลยเนี่ยจูนเขาเลยโกรธฉันเนี่ย แม่ แม่ยอมยกที่ดินผืนนี้ให้ฉันเถอะ ถือว่า เห็นแก่ความรักของฉันกับจูนเถอะนะ ถ้าแม่ไม่ยอมยกที่ดินผืนนี้ให้ฉันจูนเขาต้องเลิกกับฉันแน่ๆแม่
ไม่
แม่
ถ้าแฟนแกจะเลิกกับแกเพราะแม่ไม่ยกที่ดินให้แกแกก็เลิกกับมันไปเลย
แม่แม่พูดอย่างนั้นได้ไงอะแม่อยากเห็นฉันอกหักเสียใจนักหรือไง
แกดูไม่ออกจริงๆนะไอ้ ว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะมันจะเลิกกับแกเพราะเรื่องนี้นั่นก็แสดงว่ามันไม่ได้รักแกจริงมันมาคบกับแกก็เพื่อผลประโยชน์ก็แค่นั้นเอง
ไม่จริงอะแม่ จูนเขาเป็นผู้ดีมีสตังค์ จะมาหวังอะไรกับที่ดินไม่กี่ไร่แค่นี้ ที่เขาทำไปอ่ะ ก็เพื่ออยากให้ฉันมีทรัพย์สินเป็นของตัวเอง เขาอยากให้ฉันเจริญก้าวหน้าในชีวิตก็แค่นั้น
ฮะเนี่ยนั่นนั่นเหรอแม่มองตามันแป๊บเดียวแม่ก็เห็นตับไตไส้พุงของมันแล้วมีแต่แกนั่นแหละที่ปล่อยให้ความรักมันบังตาจนดูคนไม่ออกไม่รู้แหละยังไงแม่ก็ไม่ยกที่ดินผืนนี้ให้แกถ้าแกอยากได้แกต้องข้ามศพแม่ไปก่อน
แม่ โถ่ย
เออ เอออืม เฮ้ย อย่า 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 เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่านะ
คิดว่าเอาตัวมาบังแล้วฉันจะปานีเหรอ
อย่า อย่าอย่าอย่าทำอย่า อย่า
แม่จูน
ไอ้คุณทำบ้าอะไรเนี่ย
ลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะจูน
ไอ้ โอ๊ย ติด โอ๊ย นี่คุณทำอะไรเนี่ยฉันช่วยคุณอยู่นะก็แม่คุณอะไม่ยอมยกที่ดินให้คุณสักทีฉันก็เลยต้องทำแบบเนี้ย
อืม คิดว่าทำแบบนี้ จะทำให้ฉันยอมง่ายๆงั้นเหรอ
นี่ป้า ป้ามีลูกชายคนเดียวไม่ใช่เหรอ แค่ที่ดินเนี่ยจะห่วงไว้ทำไมยกให้ลูกชายป้าไปทำประโยชน์ไม่ดีกว่าเหรอ
ไม่
แม่
ไอ้ ที่ดินผืนเนี้ยแม่ยกให้แกไม่ได้หรอกต่อให้แกพังบ้านแม่ฆ่าแม่ให้ตายแม่ก็ยกให้แกไม่ได้หรอก
หมายความว่าไง ลูกชายคนเดียวทำไมถึงยกให้ไม่ได้
ก็เพราะฉันบริจาคที่ดินผืนนี้ให้วัดไปแล้วนะสิ
ฮะ
ฮะ
อะไรนะ
อะไรนะ บริจาควัด แม่ทำอย่างนี้ได้ไงอะแม่ ฉันเป็นลูกแม่นะแทนที่แม่จะเอามาให้ฉันแต่กลับเอาไปบริจาควัดเนี่ยนะ
ที่ดินผืนนี้มันเป็นของฉันฉันจะให้ใคร หรือไม่ให้ใครก็ได้
โถ่เว้ยเสียเวลาจริงๆ
เฮ้ยเดี๋ยวสิจูน จะไปไหนอะ
ปล่อย ก็ในเมื่อคุณเอาที่ดินมาไม่ได้ฉันจะอยู่ทำไม ฉันเคยบอกคุณแล้วถ้าคุณเอามาไม่ได้ เราก็เลิกกัน
จูน จูนเดี๋ยวจูนจูน
อย่าไปไอ้
ปล่อยผมนะแม่ เพราะแม่นั่นแหละจูนเขาถึงบอกเลิกผมอ่ะ
โอ้ยไอ้ลูกโง่ เมื่อไหร่แกจะตาสว่างทันที เห็นไหมพอแกหมดประโยชน์มันก็ทิ้งแกไป
ไม่จริง เพราะแม่นั่นแหละ ที่ทำให้จูนเขาทิ้งฉันน่ะ
ที่ฉันทำแบบนี้ก็เพราะช่วยแกต่างหาก
แม่หมายความว่าไง
แกรอตรงนี้นะเดี๋ยวแม่มา อ่ะ เปิดดูซะ
นี่มัน
ก็เออสิ อ่านสิว่าที่ดินน่ะมันชื่อของใคร
นี่มันชื่อฉันนี่แม่
ก็เออสิ
หมายความว่าที่ดินผืนนี้เป็นชื่อฉันตั้งแต่แรกงั้นเหรอแม่
เออ
แล้ว แม่โกหกฉันทำไมว่าเอาที่ดินไปบริจาควัดแล้วอ่ะ
แกตามฉันมาแกจะได้รู้ว่าแม่โกหกแกทำไม
แม่ นี่แม่พาฉันมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
แกเห็นไอ้หมอนั่นไหม
ใครอะแม่
เมื่อหลายเดือนก่อนน่ะไอ้หมอเนี่ยมันมาขอซื้อที่ดินกับแม่
อืมป้าสองล้าน พอไหม เดี๋ยวอีกแปดล้านน่ะเดี๋ยวฉันเซ็นเช็คให้
ไม่
โถ่ย ถ้าป้าอยากได้เท่าไหร่อ่ะป้าก็บอกตัวเลขผมมาเลยแล้วก็ยกที่ดินผืนนี้ให้ผมผมจะได้เอาไปทำโรงงาน
เท่าไหร่ป้าก็ไม่ขายที่ดินผืนนี้เพราะป้าจะเก็บไว้ให้ลูกชายป้า
อะไรวะ นี่ป้าโง่หรือเปล่าเนี่ย นี่ขนาดให้เสนอราคาเองป้ายังไม่สนใจอีกเหรอ
จะกี่บาทป้าก็ไม่ขายเพราะป้าเชื่อว่าที่ดินผืนนี้ในอนาคตน่ะมันจะมีมูลค่ามากกว่านี้หลายสิบเท่าและเองอ่ะก็ไม่ต้องมาขอซื้ออีกเลยนะเพราะป้าจะยกมันให้ลูกชายป้าคนเดียวเท่านั้น
แล้วป้าคอยดูนะฉันต้องเอาที่ดินผืนนี้มาเป็นของฉันให้ได้
แล้วไงแม่ ไอ้หมอนั่นมาขอซื้อที่ดินจากแม่ แต่แม่ไม่ขายให้มันนี่ มันเกี่ยวอะไรกับเรื่องที่แม่โกหกว่าเอาที่ดินไปบริจาควัดอะ
แกก็ดูต่อไปสิ
พี่ดิม จูนขอโทษจูนไม่รู้จริงๆ อย่าโกรธจูนนะนะคะพี่ดิม
จูน
เป็นไง เข้าใจหรือยัง
ไม่ ฉันไม่เข้าใจอะแม่ คืออะไรอะ
หืมเพราะแกโง่แบบนี้ไงถึงโดนเขาหลอกใช้โดยไม่รู้ตัวฟังนะแม่จะเล่าให้ฟัง
เป็นไง ได้เรื่องไหม
ก็ไม่ได้อะสิ ยายป้านั่นน่ะมันมาขวางไว้อะ
โหย แบบเนี้ย จูนก็ต้องเป่าหูลูกชายมันให้หนักกว่าเดิม ตอนเนี้ยมันหลงจูนจะตายแล้วไม่ใช่เหรอ
ฉันเป่าจนไม่รู้จะเป่ายังไงแล้วพี่ จริงๆไอ้หมอนั่นอ่ะมันก็ว่านอนสอนง่ายทำตามที่ฉันบอกทุกอย่างนะ แต่ติดที่แม่มันนั่นแหละ
ถ้าใช้งานมันไม่ได้อะ จูนก็ต้องจัดการเองเลย
ยังไงเหรอพี่
จูนก็ต้องพังบ้านมัน ยังไงอะไอหมอนั่นมันก็โกรธจูนไม่ลงอยู่แล้ว มันอะรักจูนจะตายแค่เนี้ย จูนทำให้พี่ได้ไหม
อืมจูนอะทำให้พี่ได้อยู่แล้วขนาดพี่อะให้จูนไปหลอกคบมันเพื่อเป่าหูให้เอาที่ดินจากแม่มันมาจูนยังทำให้พี่สามีที่จูนรักได้เลย
น่ารักที่สุดเลย
ฮะ ที่แท้มันก็เป็นผัวเมียกันนี่เอง มาหลอกลูกชายฉันเลวจริงๆเลย
ไม่จริงอะแม่ สองคนนั้นเป็นผัวเมียกันงั้นเหรอ
ก็เออสิไอ้หมอนั่นน่ะมันให้เมียมันน่ะมาหลอกคบแก และแกก็จะได้มาขอที่ดินกับแม่เอาที่ดินไปให้ผัวมันทีเนี้ยเข้าใจแล้วยังว่าทำไมอ่ะแม่ถึงได้โกหกว่าแม่เอาที่ดินไปบริจาควัดแล้ว
พี่ดีม พี่ดีมฉันขอโทษจริงๆฉันไม่รู้จริงๆว่ายายป้านั่นน่ะบริจาคที่ดินให้วัดไปแล้ว
บ้าเอ้ย เสียเวลาตั้งหลายเดือนยายป้านั่น มันน่าโมโหจริง
แต่เราก็ได้รู้ว่าที่ดินนั้นน่ะเป็นของวัดไปแล้ว คุยกับวัดอ่ะน่าจะคุยง่ายกว่ายายป้านั่นนะคะ
จูน ไอ้หมอนี่มันเป็นใคร
ไอ้
ไหนๆอ่ะ แกก็หมดประโยชน์ละ เดี๋ยวฉันอ่ะจะบอกให้เอาบุญแล้วกัน จูนอ่ะ เขาเป็นเมียฉัน และที่เขาไปคบกับแกอ่ะเพราะว่าฉันอ่ะสั่งให้เขาไปหลอกแกเพื่อที่ฉันอ่ะ จะได้ที่ดินของแกมาไงล่ะ
เป็นไง ชัดหรือยัง
ชัดมาก
ฉันว่าเราไปกันดีกว่าค่ะที่รัก ไปวัด ไปขอซื้อที่ดินอย่ามามัวเสียเวลาอยู่ตรงนี้เลย
ฝันไปเถอะ พวกแกสองคนน่ะ ไม่มีวันได้โฉนดที่ดินผืนนี้แน่นอน
นี่ ฉันจะบอกอะไรให้นะ คนเราอ่ะ ต่อให้เป็นพระอิฐพระปูนมาจากไหนอ่ะ ถ้าเห็นเงินเยอะ มันก็ยอมมันหมดอยู่ดีแหละ
แต่มันไม่ใช่สำหรับฉัน เพราะศักดิ์ศรีของฉัน มันมีค่ามากกว่าเงินของแกอีก
นี่ไอ้ พูดงี้หมายความว่าไง นี่ แก นี่พวกแกหลอกฉันเหรอ
ที่แกยังหลอกลูกชายฉันได้เลยเป็นยังไงแกคิดว่าคนแก่โง่ไม่ทันคนชั่วอย่างพวกแกอย่างนั้นเหรอ <laughs> เสียใจด้วยนะโว้ยที่พวกแกโดนฉันหลอกแล้ววะ <laughs> อีแก
หยุด ถ้าเธอทำอะไรแม่ฉันแม้แต่นิดเดียว ฉันไม่เอาเธอไว้แน่ ฉันน่ะโชคร้ายจริงๆ ที่โดนผู้หญิงอย่างเธอหลอก แต่ฉันก็โชคดีเหมือนกัน ที่มีแม่คอยปกป้อง พวกแกสองคนใส่หัวไปจากที่ดินของฉันซะ และก็ถอดใจไปได้เลย เป็นตายร้ายดียังไง พวกแกสองคน ก็ไม่มีวันได้ที่ดินผืนนี้ไปหรอก
โถ่ย นางจูน แกนี่มันไม่ได้เรื่องจริง โอ้โห
พี่ดิมพี่ดิม พี่ดิม
ขอบคุณนะครับแม่ ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าไม่มีผู้หญิงคนไหน รักฉันเท่าแม่อีกแล้ว แล้วฉันก็ขอโทษแม่ด้วยนะ ที่ฉันโง่ปล่อยให้คนอื่นมาจูงจมูก ต่อไปนี้ ฉันจะไม่ยอมโง่ให้ใครมาหลอกอีกแล้ว
ไป กลับบ้านเราเถอะนะลูก
ข้าวเหนียวไก่ทอดไหมครับ ข้าวเหนียวไก่ทอดไหมครับข้าวเหนียวไก่ทอดร้อนๆเลยครับ เพิ่งทอดมาสุกๆเลยครับ ข้าวเหนียวไก่ทอดไหมครับข้าวเหนียวไก่ทอดไหมครับ เพิ่งทอดร้อนๆเลยครับข้าวเหนียวไก่ทอดไหมครับ
เฮ้ยเดินไม่ดูตาม้าตาเรือไง ไม่เห็นไงว่าคนอยู่ตรงเนี้ย
ขอโทษค่ะพี่พี่ไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับ
เออไม่เป็นไร
ถ้าพี่ไม่เป็นอะไรแล้วงั้นผมขอตัวนะครับ
เดี๋ยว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 คิดว่าขอโทษแค่นี้ จะไปง่ายเหรอ
แล้วพี่จะให้ผมทำยังไงล่ะครับผมก็ขอโทษพี่ไปแล้วแล้วอีกอย่างพี่ก็ไม่เจ็บตัวอีกด้วย
มีตังค์ปะเอาตังค์ไหมค่ะ
โอ้พี่วันนี้ผมยังขายไม่ได้สักบาทเลย
เฮ้ย งั้น เอาข้าวเหนียวไก่ทอดไหมค่าก็ได้ไป
ผมให้พี่ไม่ได้ครับเอาไม่ขาย
เฮ้ย พูดไม่รู้เรื่องไงบอกเอาข้าวเหนียวมา
ผมให้พี่ไม่ได้หรอกครับ
นี่แกจะลองดีกับฉันใช่ปะ ฮะ
นั่นพี่จะทำอะไรอ่ะ
นี่
พี่
ปล่อย
เฮ้ยพี่จะทำอะไรอ่ะพี่อย่านะพี่
เฮ้ย หยุดเลยนะ
พี่
แกไม่อยู่ในใช่แจ้งตำรวจ ไปไหนวะ ไอ้หนูเป็นไงบ้างเจ็บอะไรตรงไหนไหม
ใจผมเละไปหมดเลยผมจะทำยังไงดีครับลุงแถมวันนี้ผมยังขายไม่ได้สักบาท แถมยังโดนพี่คนนั้นทำแบบนี้อีก
ยังไงลุงขอโทษด้วยนะที่ลุงมาไม่ทัน
ผมไม่มีไก่ขายแล้ว แล้วผมจะเอาเงินที่ไหนไปลงทุนพรุ่งนี้ล่ะเนี่ย
อันนี้ลุงให้ รับไปสิ
โหลุงเงินตั้งสามพันจะให้ผมทำไม ผมรับไม่ได้หรอกครับถึงผมจะจนแต่แม่ผมสอนว่าอย่าเห็นแก่เงินครับ
แม่หนูเนี่ยสอนมาดีมากเลยนะ เอาอย่างนี้ถือซะว่าลุงให้เงินทุน สามพัน บาทเนี่ยเอาไปซื้อไก่ทอดมาขาย แล้วถ้าหนูได้กำไรเมื่อไหร่ค่อยเอามาคืนลุง โอเคไหม อืม
แล้วผมจะเอาเงินไปคืนลุงที่ไหนล่ะครับ
อืม ไอ้หนู เห็นตึกนั่นไหม เดี๋ยวลุงจะเอาโปรเจกต์เนี่ยไปขายที่ตึกนั่น และสักวันลุงจะได้เป็นนั่งบริหารที่ตึกนั่น ว่าแต่เองเหอะมัวแต่ขายไก่ทอดเนี่ยเองไม่ไปโรงเรียนเหรอ
ผมไม่มีตังค์ครับ แต่ถึงผมจะไม่ได้เรียนผมก็มีความฝันเหมือนกันนะครับ ฝันก็คือผมอยากเป็นพ่อค้าที่ขายไก่ทอดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศนี้ได้ครับ
ไอ้หนูเองรู้ไหม เองอะทำให้ลุงนึกถึงตอนลุงเป็นเด็ก ลุงก็เคยฝันว่าสักวันลุงจะได้เป็นเจ้าคนนายคน ยังไงลุงก็อวยพรให้เองเนี่ยประสบความสำเร็จตามความฝันของเองแล้วกันนะ ลุงไปละ
ครับเดี๋ยวครับลุง
อ่ะ
ผมยังเหลือข้าวเหนียวไก่อีกหนึ่งห่อลุงเอาไปกินนะครับจะได้มีแรงขายโปรเจกต์ของลุงให้ผ่านไงครับ
ก็ได้ อืม เก่งนะเราอะ อืม อืม ถ้าจะอร่อย
คุณโชค ถึงคิวคุณโชคนำเสนอโปรเจกต์แล้วค่ะ
ครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะคุณโชค
เออนี่ตกลงคุณซื้อโปรเจกต์ของผมแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ ยินดีที่ได้ร่วมงานกันนะคะ ดิฉันพร้อมสนับสนุนคุณโชคเต็มที่เลยค่ะ ขอให้คุณโชคเข้ามาบริหารงานแล้วก็พัฒนาโปรเจกต์ของคุณโชคให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ หวังว่าเราจะประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกันนะคะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ
ยินดีอีกครั้งนะคะ กับว่าที่ประธานบริษัทที่จะเปิดตัวในเร็วๆนี้
ยินดีด้วยเช่นกันครับ
ข้าวเหนียวไก่ทอดครับข้าวเหนียวไก่ทอดไหมครับ ข้าวเหนียวไก่ทอดครับเพิ่งทอดร้อนๆเลยครับข้าวเหนียวไก่ทอดไหมครับ ข้าวเหนียวไก่ทอดครับ ข้าวเหนียวไก่ทอดไหมครับ ข้าวเหนียวไก่ทอดไหมครับ อ้าวคุณลุงไม่ได้เจอกันตั้งหลายเดือน โอ้โห แต่งตัวหล่อขึ้นเยอะนะเนี่ย
นี่ไอ้หนูเอ็งจำได้ไหมที่ลุงเคยบอกเอ็งว่าสักวันลุงจะไปนั่งเก้าอี้บริหารบนตึกนี้ให้ได้ วันนี้ลุงทำสำเร็จแล้วนะ
โหลุงผมอยากประสบความสำเร็จแบบลุงบ้างจัง
ไอ้หนูใครๆเขาก็ประสบความสำเร็จกันได้ทั้งนั้นแหละขอให้เป็นคนดีมีความตั้งใจต่อให้คิดการใหญ่แค่ไหนมันก็ทำได้ทั้งนั้นแหละ ว่าแต่ไอ้หนู ยังมาขายไก่ทอดอยู่แถวนี้อยู่อีกเหรอ
ปกติผมก็ขายแถวนี้แหละครับถ้าไม่ได้ขายแถวนี้แล้วลุงจะให้ผมไปขายที่ไหนล่ะครับ
อืม นี่ไอ้หนูไอ้การทำธุรกิจเนี่ยนะมันต้องรู้จักเรียนรู้ปรับปรุงแล้วก็แก้ไข ถ้าตรงนี้ขายไก่ไม่ได้เองก็เปลี่ยนที่ใหม่หาที่ที่ที่มีคนเขาอยากจะกินไก่ทอดของเองนั่นแหละ
แล้วเขาจะมาซื้อข้าวเหนียวไก่ทอดของผมเหรอครับแล้วผมจะรู้ได้ไงว่าเขาจะมาซื้อของผม
ก็ลุงบอกอยู่นี่ไงถ้าเองอยากจะเป็นพ่อค้าขายไก่ทอดที่ยิ่งใหญ่ในประเทศไทยเองก็ต้องทำการบ้านให้มากกว่านี้
อืม ผมเข้าใจแล้วครับลุงผมจะจำคำสอนของลุงไปใช้ดูนะครับขอบคุณครับ
อืม
นี่ครับลุงนี่ครับลุงวันนี้ผมยังทำกำไรไม่ได้ ผมขอปันผลเป็นข้าวเหนียวไก่ทอดห่อหนึ่งไปก่อนนะครับ ไว้วันไหนผมรวยผมจะเอาเงินมาคืนลุงแน่นอนครับ
ขอบใจมากนะไอ้หนู แต่ถ้าเองไม่มีเนี่ยเองก็ไม่ต้องมาคืนลุงก็ได้ ลุงเองไม่ได้เดือดร้อนอะไร
ไม่ได้หรอกครับผมตั้งใจไว้แล้วเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ลุงลงทุนกับผมมันจะไม่สูญเปล่าแน่นอนครับ
ความคิดดีจริงๆเลยนะไอ้หนู ฮะ นี่บริษัทเรากำลังโดนฟ้องล้มละลายเหรอ
ใช่ค่ะท่านประธาน ทางบริษัทเราไม่ได้ใช้หนี้ธนาคารมาหลายเดือนแล้ว ตอนนี้เขาก็ยื่นหนังสือฟ้องมาแล้วนะคะ
เออแล้วนี่เราขอเลื่อนต่อไปอีกไม่ได้อีกแล้วใช่ไหม ทางธนาคารก็น่าจะรู้ดีนะว่าสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้เป็นยังไง ฮะ บริษัทเนี่ยมันจะทำกำไรได้ยังไงในสถานการณ์แบบนี้
ธนาคารบอกว่าเลื่อนให้ไม่ได้แล้วจริงๆค่ะท่านประธาน เพราะเขาถือว่าให้เวลาเราหลายเดือนแล้วค่ะ
เออ แล้วนี่ไม่มีที่อื่นที่จะให้เรากู้มาหมุนได้แล้วเหรอ
ไม่มีแล้วค่ะท่านประธาน ตอนนี้บริษัทเราเครดิตไม่ค่อยดี แล้วเงินก้อนใหญ่ขนาดนั้น ถ้าไม่มีนายทุนที่ไว้ใจเรา คงไม่มีใครให้เรายืมหรอกค่ะ
แล้วตอนนี้นายทุนที่ไหนเขาจะไว้ใจเรากับบริษัทที่ขาดทุนล่ะหึ เงินตั้งสามสิบล้านนะ แล้วเราจะไปหากู้ที่ไหน ใครอ่ะออกไปดูสิ
ได้ค่ะ
อ้าว นั่นถุงอะไรอ่ะ
อ๋อ มีพนักงานมาส่งอาหารค่ะ
อืม คุณสั่งเหรอ
อ๋ออ๋อไม่ใช่ค่ะ พนักงานส่งอาหารบอกว่าของท่านประธานค่ะ
ไปทำอะไรก็ไปทำไป
ค่ะ
หวังว่าลุงจะยังจำห่อข้าวเหนียวไก่ทอดของผมได้นะครับ ถ้าลุงว่าง ผมรออยู่ร้านกาแฟข้างล่างนะครับ
ไอ้หนู เออ อันนี้คือข้าวเหนียวไก่ทอดของคุณใช่ไหมครับ
ใช่ครับลุง
เฮ้ย นี่มัน ไอ้หนู
ผมกะแล้ว ว่าถ้าลุงเห็นข้าวเหนียวไก่ทอดห่อแบบเนี้ยลุงต้องจำผมได้ นั่งคุยกันก่อนดีกว่าครับ
เฮ้ย เออแล้วนี่ผ่านไปตั้งยี่สิบปีแล้วเนี่ยเอ็งยังขายข้าวเหนียวไก่ทอดอยู่อีกเหรอ
ใครบอกล่ะครับ ผมบอกลุงแล้วไง ว่าผมจะต้องเป็นคนขายไก่ทอดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศให้ได้ แล้วตอนนี้ผมก็มีแฟรนไชส์ทั่วประเทศแล้วด้วย แถมผลประกอบการก็ยังดีขึ้นแบบต่อเนื่องด้วยนะลุง
อ๋อ ข้าดีใจกับเอ็งจริงๆนะ ที่เอ็งทำความฝันของเอ็งได้สำเร็จ
ผมไม่ใช่ไอ้หนูของลุงแล้วนะครับ ตอนนี้ผมเป็นนักธุรกิจ แถมผมยังเป็นประธานบริษัทเหมือนลุงด้วย
เออ แต่ลุงเองอ่ะคงไม่ได้เป็นประธานบริษัทแล้วล่ะ เพราะตอนนี้บริษัทลุงอ่ะกำลังถูกฟ้องล้มละลาย
ผมรู้ครับ ผมเห็นข่าวในทีวี ออกข่าวเรื่องบริษัทลุงอยู่อะครับ ผมเลยต้องมาหาลุงไงครับ
หมายความว่าไงอ่ะ
นี่ครับ เช็คเงินสดสามสิบล้าน ผมให้ลุงครับ
เฮ้ย นี่นี่เองจะเอาเงินสามสิบล้านมาให้ลุงฟรีๆเนี่ยเหรอ ลุงรับไม่ได้หรอก
อืมลุงใครบอกกันล่ะครับว่าผมจะให้ลุงฟรีๆอ่ะ เนี่ยมันเงินปันผลของลุงต่างหาก ลุงลืมเหรอครับ ว่าเมื่อยี่สิบปีก่อนเนี่ย ลุงเคยลงทุนไก่ทอดให้ผมตั้ง สามพัน เลยนะ เงินที่ลุงลงทุนในวันนั้นน่ะ ตอนนี้มันทำกำไรให้ผมมหาศาลเลยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้น ลุงรับไว้เถอะครับ
ไม่น่าเชื่อเลยว่าเด็กขายไก่ทอดข้างถนนในวันนั้นเนี่ยจะเป็นคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือบริษัทลุงในวันนี้ ขอบใจเองมากจริงๆ
อืมไม่ครับลุง ผมต่างหากล่ะครับที่ต้องขอบคุณลุงอ่ะ ถ้าลุงไม่ช่วยผมวันนั้น ผมก็คงไม่มีวันนี้หรอกครับ
การช่วยเหลือคนอื่น มันดีอย่างนี้นี่เอง
ครับลุง
ลุงดีใจด้วยนะ
ครับ ข้าวเหนียวไก่ทอดผมยังอร่อยเหมือนเดิมไหมครับ
ได้กินไปเรื่อย